สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูง่ายๆค่ะ เป็นต้มยำหมูสับนะคะ เมนูนี้จะเอาไว้ทานกับข้าวหรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ หรือว่าจะนำเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่ตามลงไป เอาทานคู่กันก็อร่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกวันนี้นะคะ มาม่าจะใช้น้ำทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดตามลงไปค่ะ ตะไคร้ก็ใช้ประมาณหนึ่งต้น ใบมะกรูดก็ใส่ตามชอบนะคะ จากนั้นใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ต้มแล้วก็รอจนน้ำเดือดค่ะ จากนั้นใส่หมูสับตามลงไปนะคะ ห้าร้อย กรัม พอใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ เกลี่ยนะคะให้หมูสับกระจายออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ เร่งไฟขึ้นมาค่ะ ถ้ามีฟองลอยขึ้นมาเยอะนะคะ ก็ให้ตักเอาฟองออกไปนะคะ วันนี้หมูสับที่มาม่าใช้ก็มีคราบไขมันค่อนข้างเยอะค่ะ เขาก็เลยจะมีฟองเยอะนิดนึงนะคะ ตักช้อนฟองออกเอาพอประมาณค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำลูกชิ้นใส่ตามลงไปค่ะ วันนี้ใช้ลูกชิ้นอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ หมั่นช้อนฟองออกไปเรื่อยๆนะคะ รอจนกว่าน้ำจะเดือดอีกรอบนึงค่ะ รอจนน้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะ เราก็จะมาเติมกุ้งแห้งตามลงไปอีกประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผา หนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้น้ำพริกเผาละลายดีเข้ากันค่ะ ก็จะได้สีสันที่เข้มข้นขึ้นมานะคะตอนนี้สีสันหน้าตาเริ่มน่าทานมากแล้วค่ะ จากนั้นมาม่าจะใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ เสร็จแล้วใส่ถั่วลิสงคั่วป่นสักประมาณ สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ สักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาประมาณ สองช้อนโต๊ะ เพื่อนๆปรับรสเพิ่มเอาตามความชอบได้เลยนะคะหลังจากปรุงในเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงด้วยน้ำมะนาวค่ะ วันนี้มาม่าก็จะปรุงให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ก็จะค่อยๆตวงลงไปค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่สักประมาณสี่ช้อนก่อนนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงน้ำมะนาวนะคะ เพื่อนๆปรับเอานะคะ โดยส่วนตัวมาม่าเป็นคนที่ทานเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ ก็จะใส่เพิ่มเติมลงไปอีกนิดน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยค่ะ สักประมาณอย่างละครึ่งนะคะ ชิมรสชาติจนถูกใจแล้วค่ะ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ก็เติมผักชีแล้วก็ต้นหอมตามลงไปค่ะ วันนี้มาม่าก็จะใช้เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ก็จะยิ่งหอม คนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ก็ใส่เส้นลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าลวกเส้นแล้วตักน้ำซุปต้มยำของเราใส่ตามลงไปแบบนั้นก็ได้ค่ะ ก็จะได้รสชาติความอร่อยเข้มข้นกำลังดีเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ